สำหรับพี่ๆคนไหนที่ต้องการปลูกต้นไม้ในอาคารจานรองกระถางสำหรับต้นไม้ขนาดใหญ่มาแล้วค่ะจานรองอันนี้นะคะ
จาน และค่ะ
เป็นขนาดจัมโบ้พี่สามารถเอาไปใส่กระถางต้นไม้ขนาด
พี่
ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้ว และ ยี่สิบหก นิ้วได้เลยค่ะเรียกได้ว่าซื้อขนาดเดียวนะคะ
ค่ะ
three in one ไปเลย
คุ้มขนาดนี้
พลาดไม่ได้แน่อย่างตามในคลิปนี้นะคะ
แล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นกระถางขนาด ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยนะคะว่าตัวจานรองกระถางของเรานะคะ มีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะเวลาใส่ออกมานะคะ
เว
ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาของน้องนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ วัสดุหนาทนทานนะคะ มีความแข็งแรงและที่สำคัญนะคะ ก็ยังเป็นสไตล์แบบเรียบหรูดูแพงเหมือนเดิมค่ะ ร้านเรานะคะจะเน้นเป็นสไตล์เรียบๆนะคะ ไม่มีลวดลายอะไรทั้งนั้นนะคะ
เพื่อ
เพิ่มความหรูหราหมาเห่าให้กับต้นไม้ของเรานะคะ แล้วสวนของเราก็จะดูสวยงามขึ้นมาทันที
ยัง
ยังไม่พอนะคะ หงก็จะยัง present ให้พี่ดูต่อไปนะคะเราจะมาดูสั้นๆ
ค่ะ
แค่นี้ไม่ได้ การที่เราจะเลือกซื้ออะไรทั้งทีนะคะ
ค่ะ
เราต้องพิจารณาค่ะดูใกล้ๆกันอีกนะคะ
มา
ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว่าพี่ๆนะคะ ชอบกันหรือไม่นะซื้อไปจะถูกใจกันหรือเปล่านะคะ
คะ
เราก็ต้องเลือกกันนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้เป็นความสูงของน้องนะคะ มองด้านข้างนะคะ เราก็จะเห็นประมาณนี้เลยและจะบอกอะไรอีกสักอย่างนะคะ
อืม
การที่ของวัสดุที่เราใช้นะคะ มันดูเรียบๆนะคะ มันก็จะเพิ่มนะคะ ความโดดเด่นนะคะของต้นไม้ของเราไปได้อีกเนี่ยมันคือข้อดีของมันนะคะ
นะคะ
มันจะไม่แย่งซีนกันมันจะไม่ขโมยซีนของกันและกัน
มันนะคะ และ
ต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะดูสวยงามมากขึ้นเลยค่ะ และถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อนะคะ ในตะกร้าของคลิปนี้กันได้เลยค่ะพี่ๆในวันนี้นะคะ
และ
ต้องขอขอบคุณที่พี่ๆเข้ามารับชมกันนะคะ